ตอนนี้อยู่
หิวข้าวเหรอคะ
ฝนมันตกน้ำท่วม
น้ำท่วมเลยค่ะ
จะไปยังไงฮะใช้ร่มเฮ้ย
ใช่ปะ
เอาโดด โอ้
ป้าเอาอันนี้
ไม่เอาอันนี้มันไม่ใช่
อันนี้เป็นทีมห่วยอย่าไม่เอา
อัน
แล้วไหนทีมเก่ง
นี่ทีมเก่ง
เนี่ยเหรอโหปีกหัก
พูดจา
อะไรครับป๊าป๊า อะไรครับ
เอาฟุตบอลโลกค่ะ
เป็น ฟีฟ่าเวิลด์คัพ
ฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2018 ค่ะ
โอ้
กำลังเตะกันแล้วนะคะดังนั้นเนี่ย ดูบอลอย่างเดียวนะไม่ได้นะคะต้องเตรียมตัวนะคะเนี่ย
จ้าแล้วจะเตรียมตัวยังไงอะคะเนี่ยฮะ
ก็เดี๋ยวบินไปรัสเซียเลยค่ะ
โอ้โหแพง
ฮะดีไหม
ไม่มันไกลต้องบินไปอังกฤษ
ไปไหม ไกลเกิน
ไปอังกฤษ
อันนั้นมันไม่ใช่บอลโลกแล้วลูก
ไปสนามแอนฟิลด์
โอ้ยไปสนามแอนฟิลด์เลยเหรอเดี๋ยวเราจะไปซื้อเสื้อฟุตบอลมาเชียร์กันค่ะ
ไม่ใช่แล้ว อะ แล้วไปซื้อที่ไหนคะ
เนี่ยเดี๋ยวป้าพาไป
ไปซื้อที่แอนฟิลด์
ไม่ใช่แอนฟิลด์ค่ะ
ไม่ใช่แล้ว
อยู่ที่
วันนี้เราเชียร์ฟุตบอลโลกไง
ต้องไปที่หลังสนามกีฬาค่ะสนาม
เขาจะเป็นแหล่ง
สุพัชยาไสยใช่ไหม
สุพัชลาไสยสุพัชลาไสยอย่างนี้เหรอ
น้ำลายเต็มเลย จะจ้าจ่ายใช่เจเจไปไหนครับเจเจฮะ
อ่ะ เจเจเนี่ยค่ะ
หลับ
หลับ
ไม่สนนะ
น้ำลายยืดอยู่นี่เนี่ย
กลับจากโรงเรียนไงต้องบอกก่อนเลยนะ
นั่นแหละค่ะวันนี้เมื่อกี้รับสองคนขึ้นมานะเราจะตรงไปที่หลังสนามสุพัชลาไสยเขาเป็น
ฟีฟ่าเวิลด์คัพ
แหล่งขาย
ใช่อุปกรณ์กีฬาเสื้อกีฬา
ส่ง อุปกรณ์กีฬารองเท้าไม้แบตอะไรเงี้ยคือครบหมดเลยแต่ว่ามันจะเป็นของก๊อปเกรดเอป่ะป่ะ
ก็มีบ้างอะไรเงี้ยเกรดมิลเลอร์บ้างอะไรอย่างงี้
ของแท้ก็มี <laughs> แล้วเราจะไปซื้อเกรดไหนคะ
ก็เดี๋ยวไปดูก่อน
อ่ะ
แล้วแต่ราคาค่ะ
ได้ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันค่ะ
ตอนนี้อยู่
หิวข้าวเหรอคะ
ไม่ใช่หิวข้าวกำลังประสบปัญหาว่าฝนมันตกน้ำท่วม
น้ำท่วมเลยค่ะ
จะไปยังไงค่ะไปไงดีคะเนี่ยน้ำท่วมค่ะ
เนี่ยตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละกระโดด
นี่ตรงนี้ใกล้สุด เดี๋ยวเราต้องวิ่งแล้วกระโดดนะกาย
ป๊าป๊าอุ้มลูกไปรองเท้าลูกมันจะเน่า
เนี่ย เก็บร่มก่อนไม่ได้ใช้ร่มเฮ้ยหยุดหยุดหยุดไปก่อน
กายเสียวไส้ดูที่มือม้ามือแบบกล้องสั่นเลยวะ
เอา เยสวิ่งมาเองโดด
แป๊บนึง
โอ้
วิ่งโดด มามาโดดมา
มาล่ะ
มามาโดดมามามาโดดมาเร็วๆตรงนี้ใกล้แล้ว
มาไม่ต้องโดดหรอกค่ะมา
ทางนี้ใกล้กว่า
โอ้
<laughs>
ไป ฮะ
ร้านชื่อ MP Sport เพื่อแบบ
ชุดลิเวอร์พูล
ฮะ
ลิเวอร์พูล
ใช่เหรอ
ใช่
มาได้เลย
มีโลโก้
เพื่อนใหม่ของเกสขนฟูเชียว
น่ารัก ไม่มีเห่าสักคำเลย
มีแถวครับ
มันเข้าเป้ากาย
สอบถามหน่อยได้ไหม
มัน ดมจูกายอ่ะ
เขาบอกราวนี้ของเด็ก
อันนี้ของฝรั่งเศสค่ะชุดนี้ฝรั่งเศส
เมื่อกี้มันเลียหน้ากาย
ทำไมเสื้อคอมันดูแปลกๆอ่ะ
ขาวๆไม่สวยเนาะ อันนี้อะไรอันนี้อังกฤษสีแดง
นี่เราไม่ได้แบบว่าซื้อตามทีมที่ชอบเหรอคะซื้อตามเสื้อที่สวยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็ด้วยไงก็ทีมที่ชอบก็เชียร์ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆทีมที่ชอบเดี๋ยวซื้อลิเวอร์พูล แต่ว่า
เหมือนกันทีมที่ชอบลิเวอร์พูล
ป้าว่ากายใส่บราซิลไหม เนี่ยบราซิล มีเล็กกว่านี้อีกไหมอะครับ
เยอะจังเลย
มีเล็กกว่านี้ไหมน้องคนนี้ใส่
นี่ป๊าป๊าเอานี้
ไม่เอาอันนี้มันไม่ใช่
อันนี้เป็นทีมห่วยอย่าไปเอาปิด
อันนี้มัน
นี่ไม่เอา
ป๊าป๊านี่อะไรไหนทีมเก่ง
นี่ทีมเก่ง
ไหน
ลิเวอร์พูล
มันมืดเนี่ยเหรอโหปีกหัก
พูดจ๋า พูดจ๋า
หันมาดูดิ
อาร์เจนตินาเมสซี่กายอ่ะคนนี้
หันมาดู
เมสซี่กาย
อ๋อ
แต่ว่ามันก็เล็ก
แต่ว่าถ้าสีขาวเนี่ยเวลาเละมันจะเละเลยนะฮะ
ไม่เป็นไรหรอกได้
หรือจะบราซิล
บาร์เซโลนา
ไม่ใช่บราซิล นี่มันทีมชาติเนี่ย
ไหนหันมาดูสิ
บราซิลเต็งหนึ่ง
ที่สั่งเสื้อไว้จำได้ไหมครับ2 ตัว
กายเอาลองใส่นี่ดู
นี่บราซิลเหรอ
เหลืองดี
คอมันกว้าง
พุดเดิ้ล
กองกว้างไว้ฮะ
สองตัวตัวเอสสองตัว เป็นไง
ชอบสีอะไร ชอบสีแดง
ชอบลิเวอร์พูล
จริงๆป๊าป๊าชอบอาร์เจนตินานะแต่พอป๊าใส่นะกายก็บอกว่า
กายจะเอาตัวนี้
กายอาร์เจนตินาเหมือนกันกายก็เลยไปใส่
เลยอยากไม่เอาซ้ำกันคือเชียร์คนละทีม
ทีนี้
เลือกเพราะสีสวยนะไม่ได้เลือกเพราะว่า
ขอมาหน่อย จริงๆอ่ะเชียร์อังกฤษแต่ว่าชุดอังกฤษมันไม่สวยอ่ะเลย น่าจะซื้อทีมอื่น
สวยกว่า นี่เดี๋ยวแม่แอนจะซื้อ แม่แอนจะเชียร์เยอรมัน ของผู้หญิงเขาจะมีแค่สอง
เกสรออะไรมาเป็นไงบ้าง
มันก็ดูแบบเตะบอลดี
เตะบอลดี ไม่ได้ใส่แล้วเหมือน เฟอร์มิโน่ไหม
เหมือนลูกบอล
เหมือนลูกบอล วิ่งเข้าโกไปกรรมการเป่าปี๊ด
ไหลเลยอ่ะ
เป่าปี๊ดไม่อะไรนะนึกว่าใครได้ประตู
เหมือนลูกบอลเพราะอะไรว่าเนี่ย เหมือนลูกบอลเพราะตรงนี้น่ะสีชมพู สรุปยังไงคะสองพ่อลูก
เอากางเกงด้วยถ้างั้น
สรุปกายเอาตัวนี้ใช่ไหม
กายเอาตัวนี้ใช่ไหม
โอเคป๊าป๊า
ป้าตัวนี้
แล้วมีกางเกงไหมของน้อง
ไปไหนอ่ะ
นะคะสรุปเป็นสองตัวนี้
เปลี่ยนใจอะ เปลี่ยนใจแล้ว
เป็น
เยอรมันเนี่ย
เยอรมันนะ
แต่อันนี้เป็นคอลเลกชันเก่านะ 2014 2014
ไม่เป็นไรหรอก
ไปตรงนี้ไป
ของกายเป็นทีมอะไรนะ
กายอาร์เจนตินาปลาขาวเมสซี่กาย
อาร์เจนตินา ไปจ่ายตังค่ะ
ส่วนของป๊าป๊าเป็น
ของป๊านี่ไซส์อะไรอ่ะ
โทมัสมุลเลอร์ สวย
อัน
L
ไซส์ L แล้ว
เมื่อกี้ใส่ S ลงไปนะพุงปิ้นเลย
อ่ะจ่ายตังค่ะสรุปเราได้แล้วนะคะ
โอเคค่ะ ล่ะเป็นไง
เสียตังค์เรียบร้อยสบายใจ
ภารกิจ เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวไปเชียร์บอลโลกกันนะใครเชียร์ทีมอะไรนะฮะเม้นบอกเลยนะ
ได้ไอ้นี่ของกายมาอีก ได้สนับแข้งของกายมาด้วยแล้วถ้าใครเทียมเชียร์ทีมอะไรนะเม้นบอกด้วยค่ะ
เมสซี่
โอเคคิดว่าใครจะเป็นแชมป์นะฮะ
ป๊าป๊าเชียร์อะไรคะ ป๊าป๊าเชียร์
เชียร์
เดาว่า
ทีมอะไร
ทีมลิเวอร์พู
เยอรมันน่าจะเป็นแชมป์เยอรมันเนี่ยยืนพื้นอะไร
ล
กายนี่ลิเวอร์พูล
รู้ป่ะรอบรองตลอด
ใช่4ทีมสุดท้ายใช่ไหม
แต่ว่าบราซิลปีนี้ก็เก่งอ่ะมีเฟอร์บิโน่
ไม่รู้จักค่ะ ไม่รู้จักค่ะ
โรเบโต เฟอร์มิโนเหรอ
ฟันขาวอ่ะโอเควันนี้บ๊ายบายก่อน
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย